สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kru Kun นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนในการออกแบบด้วยโปรแกรม Canva กันครับ ถ้าหากใครอยากจะออกแบบหน้าปกคอร์สออนไลน์ของคุณนะครับ ให้มันดูสวยงาม แล้วก็ขายได้น่าซื้อนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคในการออกแบบปกคอร์สออนไลน์กันครับ ไปติดตามชมกันได้เลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยถ้าหากคุณยังไม่สมัคร Canva Pro นะครับ ที่มันจะได้ใช้ฟีเจอร์แบบครบ loop นะครับ กรุณาไปสมัคร Canva Pro ก่อนนะครับ ผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ไปกดสมัครก่อนนะ แล้วก็อัปเกรดครับเป็นเวอร์ชัน Pro ครับ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายนะครับรายปีอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากสำหรับคนที่ต้องใช้ Canva ทุกวันนะครับ โดยเฉพาะใครเป็นครูสอนออนไลน์เนี่ย คุณต้องใช้ Canva อยู่แล้วครับ ไปสมัครเลยนะครับ คุณจะไม่รู้สึกเสียดายเงินเลยในการที่คุณลงทุนในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะครับ อ่ะ เราไปเริ่มต้นกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับ ถ้าหากเราต้องการจะออกแบบครับหน้าปกให้สวยงามคุณจะต้องรู้ก่อนว่าขนาดปกของคุณเป็นขนาดแบบไหน ส่วนใหญ่แล้วนะของผมเองเนี่ยจะใช้เป็นขนาดแบบ Instagram ครับ ก็คือเป็น หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ หรือคุณสามารถเลือกครับว่าขนาดของคุณเนี่ยต้องการเป็นขนาดแบบไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมต้องการ Instagram ใช่ไหมผมก็พิมพ์เลย Instagram คราวนี้ครับเราจะได้รูปแบบมาเราก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะได้เอออยากจะได้หน้าตาแม่แบบประมาณไหนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มออกแบบนะครับจาก หน้าเปล่าให้คุณดูเลยว่าเฮ้ยผมจะมีวิธีการคิดยังไงนะครับอ่ะกดตรงที่คำว่าสร้างงานออกแบบครับทุกคน กดคำว่า post Instagram เห็นไหมหนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับ กดเลย อ่ะรอสักครู่หนึ่งคราวนี้สิ่งที่คุณจะต้องคิดคือว่าการออกแบบนะครับปกคอร์สออนไลน์นะมันควรจะมีองค์ประกอบครับสามองค์ประกอบหลักๆ คือ หนึ่ง นางเอกนางเอกคือแค่ตัวคุณเองนั่นแหละ <laughs> เป็นพระเอกนางเอกเองเข้าใจไหมนั่นคือรูปภาพของคุณครับนางรองครับนางรองคือพวกตัวหนังสือต่างๆที่มันจะดึงคนเข้ามานะครับชื่อคอร์สออนไลน์ของคุณนั่นเอง หรือสามครับพวกองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆพวกแบบการ์ตูนกระจุกกระจิก glitter ต่างๆพวกนี้นี่คือนางรองโอเคไหมพวกแบบตัวประกอบตัวประกอบนะครับคราวนี้นะครับ นางเอกคุณจะต้องไปถ่ายรูปมาคุณสามารถใช้กล้องนะครับ professional ก็ได้ไปเข้าสตูดิโอก็ได้หรือว่าจะถ่ายเองถ้าหากคุณมีความสามารถในการถ่ายภาพชัดนะครับแล้วว่าภาพสวยอะแล้วปรับเป็นอะ ถ่ายเองก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อประหยัดงบแต่ว่าถ้าหากผมแนะนำนะก็ไปเข้าสตูดิโอก็ได้นะครับมันก็จะได้ภาพที่มัน professional มากๆเนาะถ้าหากคุณอยากจะได้ภาพที่มันแบบพรีเมียมมากๆก็ไปจ่ายเงินนะครับเพื่อถ่าย professional ออกมานะครับคราวนี้แต่ถ้าหากว่าเราเป็นแบบ budget เราต้องการจะออกแบบเองนะคุณไปถ่ายรูปมาเองก่อนละครับแล้วคุณกดอัปโหลดเข้าไปตรงนี้ครับกดคำว่าอัปโหลดทุกคนแล้วก็ใส่รูปตัวเองเข้าไปนะครับของผมเองเนี่ยนะครับผมมีรูปแล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้รูปที่ผมมีอยู่นะตัวอย่างเช่นผมถ่ายรูปนี้มาอ่ะสมมติผมถ่ายรูปนี้มาใช่ป่ะคุณเห็นไหมว่านะครับผมถ่ายในสตูดิโอห้องของผมเลยนะครับสิ่งที่ผมจะทำก่อนเริ่มต้นเลยก็คือว่าให้ผมลบ background ข้างหลังออกโดยการไปตรงที่คำว่าแก้ไขรูปภาพครับแล้วไปตรงคำนี้ครับเครื่องมือลบพื้นหลัง โอเคไหมลบพื้นหลังออกแล้วครับ ตัวโปรแกรมมันจะตัดพื้นหลังทั้งหมดออกไป ก็จะเหลือแต่ตัวเรานั่นเอง เราก็จะกลายเป็นนางเอกแล้วนะ ไม่มีอะไรมาแย่งซีนแล้วนะครับ คราวนี้ เราต้องวางตำแหน่งคือ ผมจะแนะนำว่าตัวนางเอกเนี่ยมันต้องใหญ่ถูกต้องป่ะเพราะเราเป็นจุดเด่น เราก็วางตำแหน่งให้มันใหญ่เลยครับ วางตำแหน่งให้มันใหญ่นะ โอเคนะอ่ะลองวางกันก่อน ลองวางกันก่อน ขั้นตอนต่อไปคืออะไร คือนางรอง นางรองก็คือจะเป็นตัวหนังสือใช่ไหม สมมุติว่าคอร์สออนไลน์คอร์สเนี้ยผมจะแนะนำเป็นเรื่องของโปรคอร์ส TikTok Rising Star TikTok Rising Star นะ ผมก็กดคำว่าข้อความตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเลยว่ารูปแบบเนี่ยเราต้องการรูปแบบไหนนะครับ ปกติแล้วผมจะกดคำว่าเพิ่มหัวเรื่องนะครับ หรือถ้าหากคุณชอบสไตล์ตัวหนังสือแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ มันถูกออกแบบมาแล้ว มันถูกกำหนดมาแล้วว่าจะต้องเป็นสีแบบนี้ จะต้องมีการ glow มีการเป็นตัวหนังสือแบบนี้ แต่ถ้าหากเราอยากจะปรับเอง เรากดตรงนี้แหละครับ เพิ่มหัวเรื่อง เราจะได้ตัวหนังสือประมาณนี้มาทุกคน โอเคไหมได้ตัวหนังสือประมาณนี้มานะ แล้วเราก็ปรับครับ เปลี่ยนตัวหนังสือโดยการพิมพ์ชื่อคอร์สลงไป เช่น TikTok Rising อ่ะสมมติผมประมาณนี้ก่อนนะ TikTok Rising นะครับ ผมอยากจะให้ ตัวนางรองเนี่ย ข้างบน นะครับ มันไม่เด่น หมายความว่ายังไง ผมจะมีคำว่า Rise Star ด้วยคำว่าดาว Star คือดาวใช่ป่ะ อ่ะ ขอใส่มาก่อนนะ TikTok Rising Star นะถ้าหากแปลเป็นไทยมันแปลว่าการเกิดเป็นดาวดวงใหม่บน TikTok ใช่ป่ะ คราวนี้ผมอยากจะเพิ่มลูกเล่นทุกคน ผมจะทำยังไงได้บ้าง อ่ะ ลองคิดดูนะ เช่นหัวเรื่องตรงนี้ใช่ป่ะ เราอาจจะนะครับใช้เอฟเฟกต์ประเภทหนึ่งกดตรงคำว่าเอฟเฟกต์ครับ แล้วอาจจะใช้เป็นแบบเงาก็ได้ อ่ะ เป็นเงาแบบนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนสีเงาตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นสี ขาวไหมอ่ะ โอเคนะ ประมาณนี้ นะครับ คุณอาจจะแบบเออตกแต่งอะไรได้นะ หรือว่าจะเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้โดยการกดที่ตรงนี้ครับ เปลี่ยนฟอนต์ เราก็เอาฟอนต์ที่มันดูแข็งแรงหน่อยละกัน เดี๋ยวผมขอลองเลือกแบบหนึ่ง ผมชอบตัวฟอนต์นี้ ตัว L อ่ะ เดี๋ยวนะ ฟอนต์ตัว L จำชื่อไม่ได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองหาดูก่อน อ่าโลเวโลอันเนี้ย Love Love Lo เหรอ Love Lo อ่าผมชอบผมชอบฟอนต์สไตล์นี้นะ เราก็ปรับขนาดครับให้มันให้มันอยู่บนบรรทัดเดียวกันได้ อ่าสมมติว่าประมาณนี้นะครับ เห็นยังสวยยังเริ่มเริ่มโอเคแล้วนะ เริ่มดูโอเคแล้วนะ คราวนี้ครับคำว่า star เนี่ยผมอยากให้มันเด่นแบบเป็นดาวนึกออกปะเราก็เปลี่ยนครับ effect เราอยากจะให้มัน glow ใช่ไหมเราก็กดคำว่า neon เห็นคำว่า neon ไหมอ่ะ neon แล้วเราก็เปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนสียังไงทุกคนเป็นสีเปลี่ยนสีนีออนยังไง โดยการกดไปตรงนี้ตัว A ตรงนี้ครับ แล้วเราก็ปรับสีเห็นไหม Star ควรจะเป็นสีอะไรดีอะผมชอบแบบชมพูชมพูนะอ่ะประมาณนี้นะครับ คราวนี้ตัวหนังสือมันดูแบบมันดูทื่อๆไปใช่ป่ะ เราก็ปรับครับตัวอักษรให้มันดูแบบมี curve มีอะไรหน่อยอ่ะประมาณนี้ เห็นว่าสวยขึ้นยัง มีความแบบเฮ้ยมีลูกเล่นนะเว้ย ไม่ใช่แบบทื่อๆอย่างเดียวเป็นตัวหนังสือแบบแข็งๆอ่ะ อันนี้ดูหนังสือตัวหนังแข็งๆนะ แต่นี้แบบมีลูกเล่นมีโค้งมีอะไรนะ ก็ลองเลือกดู อ่ะอันนี้ก็สวยนะ น่ารักนะ ลองลองหาก่อน เฮ้ย อันนี้ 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 work อันนี้ work อ่ะ S T A R S T A R นะครับ star โอเค คราวนี้นะ ผมอยากจะให้คำว่า star มันเด่นกว่า ถูกต้องป่ะ ผมก็เอาขนาดใหญ่กว่าเลย ขนาดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ส่วนตัวหนังสือเนี่ยหนึ่งร้อยห้า คุณจงจำไว้เลยนะ ตัวหนังสือเอาให้มันใหญ่กว่า หกสิบ ขึ้นไป เพราะว่าถ้าตัวหนังสือมันเล็กอะนะ หกสิบ นี่ก็ถือว่าเล็กแล้วนะ คนมองไม่ค่อยเห็นและไกลๆนะครับ ยิ่งถ้าคุณแบบเฮ้ยเอาร้อย up แบบเนี้ยมันจะเห็นชัดแล้วคนจะอ่านหน้าปกคอร์สออนไลน์ของคุณได้ชัดเจนมากๆอ่ะคราวนี้นะครับเราจะใส่ลูกเล่นอะไรได้อีก อย่าลืมว่าพื้นหลังก็มีส่วนสำคัญใช่ไหม วันนี้ธีมของมันคือเป็นแบบเป็น rising star เป็นดาวดวงใหม่ใช่ป่ะ ผมก็จะไปตรงคำว่าภาพถ่ายครับ แล้วลองหาซิว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับดาวบ้างก็อาจจะเป็นแบบ dark sky แบบเออท้องฟ้ามืดๆใช่ไหม เราก็เอาลากเข้ามาใส่ครับ พอได้อยู่ปะพอได้ไหมทุกคน เฮ้ยก็สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ เดี๋ยวเราลองปรับลองปรับก่อนแป๊บหนึ่งเราลองหาก่อน เนี่ยนี่ก็สวยนะ สวยปะเห็นไหมแค่เราแบบไปเอาภาพที่เขาทำมาแล้วเนี่ยมาใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคละกัน อ่ะสมมติประมาณนี้ ประมาณนี้นะ คราวนี้ทุกคนเราจะทำยังไง ให้เราเด่นขึ้น ตัวเราเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้โดยการใส่เงาเข้าไปนะครับ ให้มันเด่นออกมาจากพื้นหลังโดยการกดคำว่าแก้ไขรูปภาพ แล้วคุณเนี่ยนะกดตรงเงาครับ อาจจะใช้แบบเรืองแสงก็ได้ คุณเห็นเรืองแสงบ้างเรืองแสงเนี่ยมันจะทำให้มันมีเงารอบตัวเรา เราอาจจะปรับความโปร่งใสอะไรของเราก็ได้นะ ของผมไม่ขอเน้นมาก แล้วก็ปรับขนาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ปรับขนาดอีกรอบหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ อ่ะทุกคนขั้นตอนต่อไปครับคืออะไร ขั้นตอนต่อไปคือนะครับ พอเราได้ภาพและมีเงาตัวเราแล้ว แล้วก็ได้พื้นหลังแล้วใช่ไหม คราวนี้นะครับ สิ่งที่ทำต่อไปคือเราอาจจะทำให้มันดูมีมิติมากขึ้นโดยการใส่ gradient นะครับ gradient คืออะไร มันคือองค์ประกอบ อ่ะทุกคนลองไปตรงองค์ประกอบนะ แล้วพิมพ์คำว่า gradient gradient เนี่ยมันคือภาพที่มันเป็นสีไล่สีจากเข้มไปอ่อนครับ คราวนี้เราสามารถใช้ได้นะ โดยการลองหา gradient ที่คุณคิดว่าใช่ อย่างอันเนี้ยคุณสามารถใช้ได้ แล้วคุณก็ปรับสี gradient ได้ด้วย อาจเป็นสีดำใช่ป่ะสมมตินะ แล้วคุณก็ปรับหมุนครับ สมมติหมุนนะ แล้วคุณเอามาวางข้างล่างแบบนี้ เอามาวางข้างล่างนะ แล้วข้างบนเนี่ยคุณเห็นไหมมันไปตรงหน้าผมเกินไป ผมกด double click แล้วผมก็ตัดมันลงมาแบบนี้ เอาซักแบบตัวหนังสือพอ คุณเห็นป่ะว่าเฮ้ยมันได้ลูกเล่นใหม่อะมันได้แบบมันได้แบบการไล่สีมันดูแบบเออมีมิติขึ้นมานะ แต่อันเนี้ยผมจะไม่แนะนำเพราะว่ามันจะคุณเห็นไหมว่ามันมีแบบเป็นรอยขีดตรงๆเนี่ย เส้นมันตรงเกินไปนะครับ ก็ลบออกก่อน แล้วเราไปตรงคำว่า search หา fade gradient fade gradient นะ แล้วคุณลองเลือกอันที่มันแบบไม่สูงมาก เช่นอันนี้ อันนี้มันจะแก้สีไม่ได้ แก้ได้ไหมอ่ะแก้สีได้ดูนะ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นสีขาวสมมุตินะครับ แล้วเอามาวาง ทุกคนไฮโซขึ้นบ้าพรีเมียมขึ้นยางพรีเมียมขึ้นยางดูแบบมีออร่าขึ้นมาเฉยเลยนะ เนี่ยดูมีออร่าดูมีมิติเฉยขึ้นมาเฉยเลยนะ คราวนี้เราอาจจะแต่งสมมติว่าเราเป็นแบบแนวของธีมดวงดาวใช่ป่ะ เราอาจจะใส่ glitter ลงไปด้วยก็ได้ glitter นะครับ อ่ะ อันนี้คือ glitter ใช่ไหมลองเอา glitter ใส่เข้ามา มันก็จะแบบมีมิติขึ้นมาอีก เราก็ปรับขนาดครับ ปรับขนาด เออ เนี่ย TikTok Rising Star มีแบบ glitter เห็นไหม มันทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ เราก็อ่ะใส่อีก อันนี้สีดำ เราก็อาจจะเปลี่ยนสีครับ เป็นสีชมพูอ่อนๆไหมชมพูอ่อนๆอ่ะไม่สวยทุกคน มันดูแบบดูทื่อเกินไปนะ เดี๋ยวลองหากดดูทั้งหมดตรงนี้ได้ครับ อ่ะแล้วเราหาอันที่มันแบบเออมีแบบแวววาวอุ้ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยชอบอะไรแบบเนี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองหาก่อนลองหาก่อน เราอาจจะแบบเอาวิงวิงไปอยู่ข้างหลังก็ได้นะอ่ะสมมติอันนี้ใช่ป่ะแล้วเราอยากไปอยู่ข้างหลังเราก็กดแล้วกดคำว่าไว้ส่งไปข้างหลัง ส่งไปข้างหลังอีกรอบหนึ่งส่งไปข้างหลังอีก เนี่ยเราก็จะได้แบบ เออ มีแบบ <laughs> ทุกคนเหมือนแบบไอ้นั่นบ้าเหมือนพระอรหันต์บ้ามีแบบมีวงแบบเนี้ยมันเออมันได้ไหมอะแต่ว่าเออเล็ก ๆ แบบนี้ก็ได้อยู่นะ เห็นยังว่า Canva สามารถออกแบบปกคอร์สออนไลน์ได้ง่ายเร็วแล้วก็สวยด้วยนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะ เห็นไหมว่าเนี่ยเออผมก็ใช้โปรแกรมนี้นี่แหละในการออกแบบปกคอร์สออนไลน์นะครับ แล้วก็ขายคอร์สออนไลน์นักเรียนลงกันหลายท่านเลยนะครับ ดังนั้นน่ะคุณปรับคอร์สออนไลน์หน้าปกของคุณนะให้มันดูพรีเมียมเถอะนะครับ แล้วคุณจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาอย่างแน่นอน หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการออกแบบปกคอร์สออนไลน์ด้วย Canva ครับ ง่ายไหมล่ะ บอกเลยว่าง่ายมากแล้วได้ภาพที่สวยภายในเวลาไม่กี่นาทีเองเห็นไหมดังนั้นนะครับถ้าหากใครนะ อยากลงมือทำคุณลองไปสมัคร Canva Pro เลย ผมใส่ลิงก์ไว้ใต้โปรไฟล์นี้แล้วนะครับ ไปลองทำกันดูนะ แล้วถ้าหากใครนะชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ ชอบช่องของผมนะ กดติดตามผมไว้เลยครับ Kru Kun นะครับ สอนการตลาดออนไลน์ แล้วก็จะมาสอนเรื่องราวต่างๆครับ เรื่องของการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยให้กับทุกคนบน YouTube นะครับ โอเค เจอกันในคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับ อย่าลืมว่ากด subscribe ช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ